ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับ ทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับ ก็วันวันนี้นะครับตอนเช้าเราได้มีการออกบทวิเคราะห์นะครับของ ซี ไอ โอ Office นะครับเป็นบทวิเคราะห์ประจำเดือนนะครับผมอยากจะมา สรุปให้ฟังกันวันนี้นะครับ มี Key Takeaway หลักๆสามอันนะครับอันแรกคือภาพเศรษฐกิจสหรัฐนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับแต่ว่าอันที่สองนะครับน่าจะ มาประจวบเหมาะกับปัจจัยเสี่ยงนะครับหลายๆอันที่เข้ามาพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Fed นะครับเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าของรัฐบาลทรัมป์นะครับเรื่องของ DeepSeek นะครับที่น่าจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้ค่อนข้างเยอะนะครับในครึ่งแรกของปีนี้นะครับแล้วก็มาที่คำคำแนะนำที่สำคัญในรอบนี้นะครับเราอยากจะชู การลงทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Equal Weight อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่จะมาช่วยลดความเสี่ยงความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ชนะนะครับทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแบบ Market Cap นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นโลกด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมาคุยเพิ่มเติมนะครับกันในรายละเอียดด้วยนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทรัมป์มีการประกาศนะครับตั้งกำแพงภาษีนำเข้ารอบแรกนะครับเดี๋ยวจะมาดูเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก่อนอื่นไปดูตั้งแต่ต้นปีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างผันผวนนะครับกับตลาดหุ้นนะครับแต่ว่าจบ เดือนมกราคมเนี่ยก็บวกขึ้นมาได้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง นะฮะ ส่วนพวกตราสารหนี้นะครับก็บวกขึ้นมาได้สักประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะบอนด์ยิลด์ก็ปรับลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาหลักเลยนะครับก็คืออันแรกเนี่ยคือภาพเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าจะให้เกรดเนี่ยน่าจะเป็นเกรด A เลยนะครับเป็นเศรษฐกิจที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแรงมากนะครับ ตลาดแรงงานที่เป็นที่กังวลกันเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนะครับอัตราการว่างงานตั้งแต่เดือน กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยมันเริ่มทรงตัวแล้วนะครับที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ น่าจะคลายความกังวลไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับประกอบกับการที่ consumer อเมริกานะครับยังมีงบดุลที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับทำให้ถ้าเราไปดูตัวเลขล่าสุดที่ออกมานะครับการประกาศ จี ดี พี ในไตรมาสสี่ นะครับการบริโภคเนี่ยของภาคเอกชนนะครับเติบโตถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอัตราต่อปีนะครับซึ่งแข็งแรงมากนะครับถึงแม้ว่า จี ดี พี ในภาพรวมเนี่ยมันจะมิสไปบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นรายการปลีกย่อยนะครับอย่างเช่นเรื่อง inventory นะครับหรือว่าเรื่อง equipment investment อะไรนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยการบริโภคเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงจริงๆนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าน่าจะแข็งแรงต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับถ้าเราดู nominal consumption นะครับ growth year on year นะครับในกราฟขวาล่างเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะครับเทียบกับ developed market อื่นๆนะครับส่วนเงินเฟ้อนะครับก็ปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็น่าจะลงได้ต่อในปีนี้ด้วยนะครับหลักๆน่าจะขับเคลื่อนด้วย ค่าเช่านะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับค่าเช่าบ้านเนี่ยที่ยังมีทิศทางที่ปรับตัวลดลงต่อนะครับก็จะสนับสนุนนะครับเรื่องของ การลดดอกเบี้ยนะครับของ Fed อีก สอง ครั้งในปีนี้นะครับ ส่วนอัตราค่าจ้างแรงงานนะครับต้องบอกว่าวันนี้เริ่มทรงตัวแล้วนะครับไม่ได้ชะลอตัวลงแล้วนะครับทรงตัวที่ระดับต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นิดหนึ่งนะครับกราฟทางด้านขวาบนนะต้องบอกว่าเป็นระดับที่แข็งแรงกว่าก่อนโควิดนะครับก่อนโควิดเนี่ยประมาณสัก สาม ต้น เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะครับหนุนการบริโภคต่อเนื่องด้วยนะครับแต่ว่าคำถามที่ตามมาก็คือว่า พอการเติบโตค่าจ้างแรงงานแข็งแรงอย่างเงี้ยจะทำให้เงินเฟ้อมันเร่งขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าไม่นะครับเราเชื่อว่าไม่นะครับเหตุผลก็คือว่า ถ้าไปดู productivity growth นะครับ คือ output นะครับหรือว่า จี ดี พี ที่แรงงานคนหนึ่งในอเมริกาเนี่ยผลิตได้เนี่ยมันมีการเติบโตขึ้นนะครับโดยเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีละ สองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้อัตราค่าจ้างแรงงานจะโตดีนะครับแต่ว่า productivity เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา ก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ยังมีทิศทางที่มุ่งสู่ target สองเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะครับประกอบกับถ้าเราดู development นะครับในแง่ของ เอ ไอ นะครับที่ช่วงหลังก็เริ่มจะเร่งตัวขึ้นนะครับอันนี้ใน medium to long term เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยสร้าง productivity growth อีกทางหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นสำคัญนะครับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นนะครับในครึ่งแรกของปีนี้นะครับส่วนหนึ่งอย่างที่เราเรียนไปตอน year ahead นะครับก็คือราคาหุ้นกับพวกสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่น high yield bond นะครับมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ valuation ก็เลยดูค่อนข้างตึงหน่อย นะครับแล้วก็จะมาเจอกับ ปัจจัยนะครับด้านลบอีก สาม อันนะครับที่กำลังทยอยกันเข้ามาเลยนะครับอันแรกเดี๋ยวคุยกันเรื่อง Fed นะครับอันที่ สอง คือเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าของรัฐบาลทรัมป์นะครับอันที่ สาม คือเป็นเรื่องใหม่นะครับคือเรื่องของ DeepSeek นะครับอันแรกก่อนนะครับ ถึงแม้เราจะเชื่อว่าดอกเบี้ยจะลดลงได้ต่อนะครับแต่ว่ามันจะเริ่มมี noise ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันมีเสียงที่แตกนะครับภายในคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐเองนะครับ ย้อนเดือนธันวาคมนะครับกราฟทางด้านขวาบนนะครับผมโชว์ให้ดูว่าณเดือนนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยก็จริงนะครับแต่ว่ามีกรรมการรายหนึ่งนะครับโหวตสวนนะครับ ไม่อยากให้ลดแล้วก็มีกรรมการอีก สาม หรือ สี่ รายนะครับแอบโหวตสวนนะครับไม่ได้โหวตตรงๆแต่ว่าไปสะท้อนนะครับในแง่ของการคาดการณ์ดอกเบี้ยใน dot plot นะครับแล้วก็มาถึงเดือนมกราคมนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองมีการประชุมอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มมีสัญญาณไม่ดีเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าไปดูหลังจากมีการประกาศนะครับแถลงการออกมาเนี่ย bond yield กระชากขึ้นไปแรงมากนะครับเพราะว่าเขามีการตัดข้อความอันหนึ่งออกไปนะครับที่บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมี progress ที่จะขยับเข้าสู่ target สองเปอร์เซ็นต์ นะครับพอตัดข้อความนี้ออกไปก็เลยทำให้ตลาดมองว่า Fed เนี่ยอาจจะมองว่าเงินเฟ้อมันจะไม่ค่อยลงแล้วหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอทางพาวเวลนะครับมาคุยกับผู้ผู้สื่อข่าวนะครับก็มีการ walk back กันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้มันเป็นการทำให้ข้อความกระชับขึ้นนะครับไม่ได้มีนัยสำคัญแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอันนี้เราคิดว่ามันเป็นความความขัดแย้งนะครับหรือความเห็นต่างที่เกิดขึ้นในกรรมการนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับน่าจะมี noise ตรงนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องของ การตั้งกำแพงภาษีนำเข้านะครับ ในรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับน่าจะมาเร็วนะครับแล้วก็อย่างที่เราคาดเลยนะครับสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการประกาศนะครับ การเพิ่มภาษีนำเข้านะครับนัดแรกออกมาแล้วนะครับ อันที่สามนะครับมาคุยกันเรื่องของ DeepSeek นะครับจะกระทบกับหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะหุ้นเทคในอเมริกาอย่างไรนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอยากจะสรุปขมวดตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถึงแม้จะมีความผันผวนหรือ noise เข้ามาในครึ่งปีแรกเนี่ย เรายังมองว่าถ้ามีการย่อตัวนะครับเป็นโอกาสในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นทั่วโลกหรือว่าตราสารหนี้ High Yield นะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ asset class fundamental เนี่ยยังดูค่อนข้างแข็งแรงนะครับก่อนจะไปที่ประเด็นเรื่องของกำแพงภาษีนำเข้านะครับผมไปดูปัจจัยพื้นฐานตลาดหุ้นโลกนิดหนึ่งนะครับกราฟทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นการคาดการณ์ การประเมินนะครับการเติบโตกำไรของหุ้นโลกนะครับโดยที่ไปอิงกับ asset price หลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ credit spread นะครับ yield curve นะครับหรือว่าราคา commodities นะครับวันนี้มันบ่งชี้ว่ากำไรน่าจะโตปีนี้นะครับประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไป double check นะครับกราฟทางด้านขวาบนนะครับกับ sentiment นะครับของผู้บริหารของบริษัทใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ sentiment ก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้ามาพลอตกับการเติบโตกำไรเนี่ยมันจะสอดคล้องกับการเติบโตนะครับในระยะข้างหน้าประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ อันที่สองนะครับเราไปดูการประกาศงบการเงินในไตรมาสสี่นะครับที่ออกมานะครับ ดูกราฟซ้ายมือก่อนนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นจำนวนบริษัทที่ออกมาประกาศกำไรสูงกว่าคาดนะครับคิดเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับเส้นสีม่วงเนี่ยก็จะเป็น อี พี เอส นะครับกำไรต่อหน่วยที่ ระดับของกำไรต่อหน่วยที่สูงกว่าคาดนะครับสูงกว่าคาดประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น quarter ที่ดีมากนะครับระดับของการ beat เนี่ย ดีกว่าหลาย quarter ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้าไปดูไส้ในนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็ออกมาดีนะครับโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่ม cyclical ที่อิงกับเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม financial นะครับอันนี้ออกมาค่อนข้างดีมาก ครับ ถัดไปนะครับความเสี่ยงเกี่ยวกับการตั้งกำแพงภาษีนำเข้านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะมีการอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ assumption ของเราหลังจากที่ได้ข้อมูลใหม่เข้ามานะครับต้องบอกว่า มีการอัปเดตกันตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยค่อนข้างจะ predict ยากนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีการอัปเดตตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่า trade war เนี่ยน่าจะมาในไตรมาสสองนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าทรัมป์ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนท่าทีนะครับแล้วก็ประกาศทันทีเลยนะครับก็กลายเป็นว่ามาในไตรมาสหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ trade war นัดแรกนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็มีการประกาศเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มจากสามประเทศนะครับได้แก่เม็กซิโกแคนาดาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กับจีนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแคนาดาเนี่ยจะยกเว้นนะครับเฉพาะพวกกลุ่มสินค้าพลังงานนะครับจะเก็บแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็อ้างนะครับใช้อำนาจนะครับ ของประธานาธิบดีนะครับในการประกาศนะครับ ภาวะฉุกเฉินนะครับ ในแง่ของ economic นะครับโดยอ้างนะครับ สาเหตุเกี่ยวกับ การลักลอบนำยาเสพติดเข้าประเทศผ่านพรมแดนนะครับอย่าง เม็กซิโกแคนาดาเองนะครับหรือว่าต้นทางเฟนทานิลเนี่ยนะครับซึ่งอเมริกากำลังมีปัญหาหนักเนี่ยก็มาจากจีนด้วยนะครับก็อ้างเหตุผลตรงนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของ การ อพยพเข้าเมืองผ่านพรมแดนนะครับเม็กซิโกแคนาดาโดยผิดกฎหมาย นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตอบโต้ทันทีนะครับจาก ทางแคนาดานะครับบอกว่าจะเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มนะครับจากสินค้าจากอเมริกาไปแคนาดาเนี่ยที่อัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับส่วนเม็กซิโกก็กำลังตั้งท่าที่จะมีการตอบโต้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยท่าทียังค่อนข้าง เรียกว่ายังไม่ได้รุกมากนะครับก็เหมือนกำลังดูเชิงอยู่นะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่า ทางทรัมป์เองเนี่ยมีแผนที่อยากจะพบกับสีจิ้นผิงนะครับในช่วงต้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเจรจาอะไรกันเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นจีนอาจจะดู จดจดจ้องจ้องนิดหนึ่งนะครับยังไม่ได้ตอบโต้โดยทันทีนะครับ ทีนี้ผลกระทบเป็นไงนะครับผมขออ้างบทวิเคราะห์ของ Goldman Sachs นะครับบวกกับการประมาณการเดิมของเรานะครับเทียบกับประมาณการเดิมของเราเนี่ยจริงๆเราคิดว่าหลักๆเนี่ยการเก็บภาษีนำเข้าจากจีนไม่ได้ไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับเรามองไว้ที่บวกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะกระทบนะครับกับเงินเฟ้อนะครับเพิ่มขึ้นไม่เกินสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระทบกับการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะมีมาตรการ pro growth policy ของทรัมป์เนี่ยมา offset ด้วยเพราะฉะนั้นผลกระทบโดยรวมไม่ได้เยอะมากทำทำให้ baseline ในแง่เศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ไม่ได้ต่างไปมากนะครับแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เยอะๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของเม็กซิโกกับแคนาดา นะครับอันนี้ต้องบอกว่าใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ติดกับอเมริกานะครับแล้วก็มี supply chain ที่เรียกว่าผูกโยงกันอย่างแน่นแฟ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ Goldman เขาประเมินออกมาเนี่ยนะครับก็คือว่าอาจจะกระทบ กับการเติบโตเศรษฐกิจนะครับประมาณเกือบเกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าเป็นผลกระทบที่เยอะนะครับอย่างไรก็ตามด้วยความที่มันมีการ ที่ supply chain เนี่ยมันค่อนข้างผูกโยงกันอย่างแน่นแน่นมากนะครับ ถ้าทำจริงเนี่ยนะครับแล้วก็ทำในลักษณะที่แบบต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าผลกระทบกับอเมริกาเนี่ยจะแรงนะครับต่อคอน sumer ในแง่ของราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นแล้วก็กับบริษัทนะครับที่มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับสองประเทศนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่า ความต่างของทรัมป์จากรอบที่แล้วเนี่ยคือปกติเวลาประกาศอย่างนี้นะครับอาจจะทิ้งระยะเวลาสักสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์เพื่อให้มีการกลับมาเจรจานะครับแล้วก็อาจจะ tone down มาตรการตรงนี้ลงนะครับแต่ว่ารอบนี้ให้เวลาแค่ สองสาม วันนะครับแล้วก็จะ effective นะครับในวันอังคารหรือวันพรุ่งนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่มีเวลาให้ต่อรองกันเท่าไหร่นะก็หมายความว่าอาจจะต้องเพิ่มภาษีนำเข้าขึ้นทันทีไปเลยนะครับแล้วค่อยมาเจรจากันทีหลังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราเชื่อว่ากับเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ย สุดท้ายเนี่ยน่าจะกลับมาเจรจากันได้นะครับเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับยังไม่เชื่อว่าจะเป็นการเก็บภาษีนำเข้าในระดับนี้นะครับอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตลาดการเงินก็ react ไปแล้วนะครับตัวที่จะได้ประโยชน์ที่สุดในระยะสั้นนะครับก็คือค่าเงินดอลลาร์นะครับวันนี้ปรับขึ้นเทียบกับทุกสกุลเงินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกแคนาดาหรือสกุลเงินอื่นๆนะครับส่วน ตราสารหนี้คุณภาพสูงและทองคำนะครับค่อนข้างจะ mix นะครับ ทองคำเองนะครับก็ได้ประโยชน์จากการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ว่าเงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้นก็ทำให้ราคาทองคำก็อาจจะย่อตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่สามนะครับที่จะสร้างความผันผวนให้กับตลาดการเงินในครึ่งปีแรกนะครับก็คือเรื่องการมาของ DeepSeek นะครับ ต้องบอกว่า DeepSeek เนี่ย ถ้าไปดูนะครับประเด็นที่สำคัญอันนึงเนี่ยเขาเป็น Open Source นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเปิดตัวโมเดลเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับตัว Open Source ตรงนี้ออกมาแล้วก็ทำให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับแล้วก็ประเมินได้ว่าอันนี้เป็นของจริงหรือเปล่านะครับในแง่ของการที่จะทำ breakthrough ให้เกิดในอุตสาหกรรม เอ ไอ นะครับต้องบอกว่า โดยสรุปนะครับเราเชื่อว่าอันนี้เป็นเป็น breakthrough ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อเนื่องจากเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่มีการ launch ChatGPT ออกมานะครับแต่รอบนี้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นการ breakthrough ในแง่ของ foundation model อะไรเท่าไหร่นะครับแต่เป็นการ breakthrough ในแง่ของการลดต้นทุนในแง่ของการเทรนตัว เอ ไอ นะครับแล้วก็การ run นะครับทำให้มันถูกลงหลายเท่านะครับ ทีนี้ ในระยะกลางถึงยาวเนี่ยนะครับน่าจะมองเป็นข่าวดีนะครับอันนี้น่าจะทำให้การ adopt ใช้ เอ ไอ เนี่ยมันจะขยายวงขึ้นนะครับพอต้นทุนถูกลงนะครับจะมีผู้เล่นมาเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ต้นทุนที่ consumer ต้องจ่ายเนี่ยก็จะถูกลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น use case อะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะออกมาได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ตลาดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเทคเนี่ยปั่นป่วนนะครับปั่นป่วนเพราะอะไรนะครับเพราะว่าโมเดลที่ทำกันในปัจจุบันนะครับ เรื่องของโมเดลธุรกิจเนี่ยมันเป็นการลงทุนแบบ upfront นะครับแต่ละเจ้าใหญ่ๆเนี่ยพยายามที่จะ ลงทุนในแง่ของการสร้างความสามารถในการประมวลผล เอ ไอ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับซื้อชิปที่แพงที่สุดนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแต่กลายเป็นว่าพอมันมี alternative นะครับที่สามารถรันด้วยต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ บริษัทพวกนี้นะครับก็ต้องมาคิดแล้วนะครับว่า ไม่จำเป็นหรือเปล่านะครับที่จะต้องไปซื้อชิปแพงขนาดนั้นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการ disrupt นะครับในต้นน้ำได้นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม เซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วตัวที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ NVIDIA นะครับเพราะว่า ราคาเขาก็ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็ valuation เนี่ยส่วนหนึ่งที่ขึ้นมาก็เพราะว่ายอดขายนะครับไอชิป high end ของเขาเนี่ยมันดีมากๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่กดดันนะครับแล้ว NVIDIA เองเนี่ยก็มีน้ำหนักเยอะนะครับใน ดัชนีตลาดหุ้นอเมริกา รวมทั้งเซมิคอนดักเตอร์ในภาพรวมนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นได้มันเราคิดว่าระยะสั้นนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยนะครับที่จะสร้างความผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลับมาที่คำแนะนำนะครับที่เราเคย เชียร์ไปตั้งแต่ต้นปีนะครับว่า วิธีหนึ่งที่จะจัดการกับความเสี่ยงตรงนี้นะครับก็คือกระจายเงินส่วนหนึ่งในตลาดหุ้นสหรัฐที่เป็นแบบ market cap weight นะครับไปที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบ equal weight นะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบนะครับการกระจุกตัวของหุ้นกลุ่มเทคขนาดใหญ่นะครับ นั้นอันนี้ไปดูนิดนึงนะครับตัว Semiconductor Index ในภาพรวมนะครับ valuation ทางด้านซ้ายมือบนนะครับหลังจากที่เกิด ChatGPT สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ มันปรับขึ้นมาเยอะนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง standard deviation นะครับ เช่นเดียวกับหุ้นกลุ่ม Tech นะครับด้านล่างนะครับก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ valuation ก็ตึงในระดับพอๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการ disrupt นะครับในระยะสั้นในแง่ของ leadership ในกลุ่ม Tech เองเนี่ยมันน่าจะทำให้กลุ่ม Tech เนี่ยระยะสั้นค่อนข้างเหนื่อยนะครับ นะครับอันนี้ดูภาพยาวๆนิดนึงนะครับ NVIDIA นี่ก็คือต้นน้ำนะครับผลิตชิป High End นะครับเพื่อที่จะป้อนให้กับพวก Cloud Service นะครับ Data Center นะครับแล้วก็ปลายน้ำอย่างเช่นซอฟต์แวร์ Media Company นะครับ Financial Service ก็พยายามไปพัฒนาแอปพลิเคชันปลายน้ำเพื่อใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ต่อไปนะครับในช่วงแรกๆ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับต้นน้ำอาจจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับแต่พอเกิด DeepSeek ขึ้นมาเนี่ยนะครับ disruption ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะทำให้การลงทุนนะครับแล้วก็การพัฒนาเนี่ยนะครับมันจะเริ่มขยับไปที่ปลายน้ำมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับเราเชื่อว่า supply chain โดยรวมของ เอ ไอ industry จะได้ประโยชน์ แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะเกิดความผันผวนขึ้นได้เยอะนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม NVIDIA นะครับแล้วก็ Semiconductor นะครับ อันนี้ไปดูนิดนึงนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Equal Weight นะครับก็ นอกจากจะมีการกระจุกตัวน้อยกว่านะครับ แบบ Market Cap Weight นะครับอย่าง Market Cap Weight เนี่ยมันจะมีหุ้น Tech เจ็ด ตัวขนาดใหญ่นะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Index นะครับแต่ว่า Equal Weight เนี่ยจะมีอยู่แค่ ตัวละประมาณ จุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณ เจ็ด ตัวก็คือประมาณแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีความเสี่ยงการกระจุกตัวน้อยมาก valuation ถูกกว่านะครับอยู่ที่ พี อี ประมาณ สิบเจ็ด เท่านะครับเทียบกับ ยี่สิบสอง เท่าของ เอส แอนด์ พี ปกตินะครับแล้วก็กราฟทางด้านซ้ายบนนะครับอันนี้จะเป็นการเติบโตของกำไรนะครับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอาจจะแพ้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบ Market Cap Weight นะครับแต่ว่าปีนี้กับปีหน้านะครับการเติบโตเนี่ยมันจะเริ่มใกล้เข้ามาในระดับที่พอๆกัน เพราะฉะนั้นนอกจากลดความเสี่ยงนะครับยังมีโอกาสนะครับที่จะได้ return ที่สูงกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบ Market Cap Weight นะครับอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับในวันจันทร์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile